ใช่พวกที่แกไปสุงสิงไปโชว์อะไรตุ๊ดแต๋วอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆบอๆนั่นใช่ไหม เลิกยุ่งกับพวกมันได้แล้วนะ เข้าใจไหม
แต่แม่ว่า พวกเขาก็ดูน่ารักดีนะ ฉาย ตั้งแต่ลูกเกิดมา ความดีเดียวที่แม่มีก็คืออุ้มท้องแล้วก็ให้ชีวิตฉาย แต่หลังจากนั้นแม่ไม่เคยปกป้องฉายเลย แม่ไม่เข้าใจฉาย แม่ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉาย แม่ไม่รู้ว่าความสุขของฉายคืออะไร แม้กระทั่งตอนที่ฉายเจ็บปวด แม่ก็ปกป้องไม่ได้ แม่ขอโทษจริงๆนะฉาย
นี่ไง ก็มันเป็นอย่างนี้ไง ลูกมันถึงได้เป็นตุ๊ดเป็นแต๋วอยู่อย่างเงี้ยก็เพราะเธอเนี่ยแหละ
ก็เราเป็นตุ๊ดแล้วยังไง แล้วมันใช่ลูกเราไหม
กูไม่เอากูไม่ชอบกูรังเกียจ แล้วมึง มึงอย่ามาขึ้นเสียงกับกู
เอาสิตบเลย อยากทำทำเลยแล้วอย่าไปทำกับลูกมันอีก ฉันเลี้ยงลูกมันมาให้เป็นแบบนี้ จะมาทำก็ทำที่ฉันนี่
แม่งเอ้ย เพราะมึงเนี่ยแม่งสร้างแต่ปัญหา
หยุดนะ ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำอะไรลูกอีก ถ้าตัดอันนี้ไปคุณใช้กำลังกับฉันหรือกับลูกแม้แต่อีกครั้งเดียวอ่ะฉันจะแจ้งความ ฉาย ไปลูก ฉาย